กลางเดือนพฤศจิกา 2563 ไปจนถึงสิ้นเดือนมีนาคม 2564 เป็นจังหวะเวลา ที่ดาวพฤหัสบดีย้ายราศีเป็นเวลา4 เดือนครึ่งเลยนะ เรามาดูกันว่าพฤหัสบดีนั้นนะซึ่งเป็นดาวที่เกี่ยวเนื่อง กับเรื่องของอาชีพการงาน และที่อยู่อาศัยความเป็นอยู่ที่สำคัญเนี่ยโดยตรงเลยนะ จะส่งผลอย่างไรกับคนที่เกิดราศีกุมภ์ ราศีกุมนะ ถือว่าต้องใจแข็ง ต้องมีใจที่ หนักแน่นมั่นคงพอสมควร เรื่องงานคาดหวังอย่างก็ได้อย่าง คาดหวัง ความ ราบรื่น คาดหวังความช่วยเหลือ จากคนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่หรืออย่างน้อยที่สุด คาดหวังแค่ว่า มันจะ เป็นไปตามครรลองปกติ มันไม่เป็นอย่างนั้นนะ ในบรรดา 12 ราศีอาจารย์มองว่า คนที่เกิดในราศีกุมภ์เนี่ยเร้าใจที่สุด คือไม่รู้ว่าจะเจออะไรอ่ะ แต่ที่แน่ๆนะ คาดเดาไม่ได้เลยนะ เหมือนกับว่า ตัวเองอ่ะ อยากจะ มีรายได้เพิ่มขึ้น ลอง ทำสองอย่าง อย่างแรก พยายามรักษา เงินก้อนเดิมธุรกิจแบบเดิมวิธีการทำงานแบบเดิมไม่ให้หลุด แต่ปรากฏมันถูกบังคับให้เปลี่ยน เช่น จู่ๆก็ต้องเปลี่ยนธุรกิจ จู่ๆก็ต้องเปลี่ยนทำเลจู่ๆต้องออกจากงานไปเริ่มงานใหม่ บางคนบอกว่า เคย ค้าขายเปิดร้าน อยู่ในทำเลหนึ่ง จู่ๆก็ต้องไปอยู่อีกที่หนึ่ง เหมือนกับว่า พลิกไปเลยอ่ะ อาจจะใกล้ไกลก็แล้วแต่แต่ว่า ดูเหมือนยังไม่อยู่นะรอบนี้นะ คนที่เกิดในราศีกุมภ์เนี่ย มันไม่สามารถที่จะคาดหวังได้ว่า สิ่งใดที่ตัวเองอ่ะ เคยยึดมั่นมาก่อนว่า มันทำแบบนี้แล้วมันดี มันสบาย อย่างบางคนนะ ถึงขนาดที่ว่า ธุรกิจที่ตัวเองทำอยู่อ่ะ ทำมาตั้งแต่ รุ่น คุณปู่ของคุณปู่ของคุณปู่ <laughs> มาถึงรุ่นเราก็ไม่เห็นจะต้องเจอกับ เขาเรียกอะไรนะ แรงกดดันหรือว่าเหตุปัจจัยในการที่บังคับให้เปลี่ยนแปลงแต่อย่างใดมาเปลี่ยนแปลงในช่วงนี้แหละ อีกอย่างหนึ่งก็คือ แล้วเราอ่ะก็จะถูกเหตุการณ์บางอย่างหลายๆอย่าง ถ้ามองในแง่ดีมันก็ดีนะ ก็คือว่าถูกเหตุการณ์บางอย่างหลายๆอย่างเนี่ยบังคับ ให้เราต้องขยับปรับเปลี่ยนวิธีการ สมมตินะ เรา อยากจะ ทำธุรกิจแบบง่ายๆสบายๆแบบเดิม แล้วก็คาดหวังว่า จะมีรายได้พออยู่ได้ อาจจะไม่เป็นอย่างนั้นสมมติทำแบบเดิม เราอาจจะต้องเพิ่มเวลา เพิ่มต้นทุน เพิ่มความหนักหน่วงของ การทำงานมากขึ้นแน่นอนถ้าพูดง่ายๆเลย ต้องยอมเหนื่อยขึ้นเพื่อให้ได้รายได้เท่าเดิมแต่ถ้าอยากมีรายได้เพิ่มขึ้นจากเดิม แน่นอน เพิ่มอะไรล่ะอัตราคนอัตรา การลงทุนตัวเลขแรงเวลาอย่างน้อย2เท่า3เท่าเพื่อให้ได้ รายได้ที่มันแบบเพิ่มขึ้นไปอีก งั้น ความเหนื่อยมีแต่ผลที่ ตามมาก็มีนะ มันก็อาจจะมีคนที่รู้สึกว่าเห็นแววเรา มาร่วมลงทุนด้วยมาจากที่ไกลเลย หรือบางทีใกล้ไกลไม่รู้แต่ว่า ไม่คาดฝันจู่ๆก็โผล่มาแบบ เอาอย่างนี้ถ้าคุณยอมเหนื่อยคุณมีคุณสมบัติมากนี้พอเราจ้างคุณเราร่วมทุนกับคุณเราให้งานคุณ หรือ บางทีมันอาจจะเป็นจังหวะที่เรา สร้างชื่อในรอบนี้นะ จะแนะนำนะว่า เนื่องจากว่า พฤหัสบดีย้ายเนี่ยในช่วงพฤศจิกายน 63 ไปถึง ประมาณมีนาคม 64 แต่อย่าลืมว่าในช่วงแต่กันยายน 63 ที่ผ่านมานั้นดาวราหูได้ย้ายมาอยู่ใน ตำแหน่งของการงานของเรารอเอาไว้แล้ว นั่นหมายถึงว่า ตัวเราเอง มัน มีแนวคิดหรือมีเหตุ ในการที่จะพัฒนาเอา นวัตกรรมเอาวิธีการเอา แนวคิดแบบใหม่ มาปรับเปลี่ยนในธุรกิจการงานของเราอยู่แล้วถึงแม้ว่านะ คนราศีกุมนะ จะ ทำงานประจำก็แล้วแต่ แต่มันก็คงต้องปรับเปลี่ยน วิธีการทำงาน แต่มีแนวโน้มสูงนะว่าจู่ๆเราจะ ได้ย้ายงานกระทันหันและชอบไม่ชอบอีกเรื่องหนึ่งนะ แต่มันดูเหมือนกับว่า มันเป็นทั้ง โอกาสแล้วก็มันเป็นทั้งข้อจำกัดมันเป็นทั้งสิ่งที่ มีพลังอำนาจผลักดันให้เรา จะต้องไปจะต้องทำจะต้องเปลี่ยน แม้แต่วิธีคิดวิธีพูดการแต่งเนื้อแต่งตัวมันต้องดูแบบแปลกตาแน่นอนก็ต้องแปลกตาไปในทางที่ดีใช่ไหมล่ะก็เตรียมตัว ที่จะ รับมือแล้วก็ คำแนะนำอย่างหนึ่งที่อาจารย์คิดว่าชัดเจนที่สุดสำหรับคนที่เกิดราศีกุมก็คือ พยายามนะมีแผน B อยู่เสมออย่างเป็นฝรั่งเขาจะบอกมีแผน B อย่างเงี้ยใช่ไหมความหมายก็คือว่าแผนสำรองนั่นแหละ เช่นถ้าเราจะทำงานอันนี้ ทำอยู่บริษัทนี้ห้างร้านนี้ใช่ไหม ถ้าเกิดว่าจู่ๆเขาให้เราออกจากงานนี้นะ เราจะไปทำอะไร มีธุรกิจอะไรรองรับไหม หรือไปสมัครงานรอไว้ไหม สมัยนี้นี่บางที บริษัทที่เขาเคย เขาเรียกว่าไงเลี้ยงพนักงานหรือว่า มี สัญญาระยะยาวทั้งทางนิติกรรมแล้วก็ทั้งทางใจกับพนักงานว่าจะ อยู่ด้วยกันจนแก่จนเฒ่าจนเกษียณเนี่ยมันแทบไม่มีจริงแล้ว ทีนี้หวยมันจะไปออกที่ คนเกิดราศีกุมซะเยอะ ดูจากสถิติของราศีนะเราก็จะรู้ว่า เราจำเป็นจะต้องเตรียมตัวเอาไว้มากที่สุดเลยถ้าพูดตามตรงในบรรดา12ราศีเนี่ย ความไม่มั่นคงทางด้านของการงาน ตกกับราศีกุมเยอะ เราก็ต้องระมัดระวังก็ต้องมีแผนสำรองเสมอเช่น สมัครงานรอไว้ มีธุรกิจรองรับ มีการ เพิ่มความมั่นใจให้กับตัวเอง ลองคุยกับหัวหน้างาน หรือถ้าเราทำธุรกิจของตนเอง เราก็ต้องดูเหตุดูปัจจัยต่างๆที่จะ ส่งผลนะ ว่ามันจะทำให้เกิดความเสี่ยงกับธุรกิจที่เราทำอยู่มากน้อยเพียงใดเตรียมหาเงินทุนสำรอง จินตนาการเลย เพราะว่าที่อาจารย์มาพูดนี้น่าจะยัง ไม่สายเกินไปใช่ไหมยังอยู่ในช่วงที่ ยังทันอยู่นะ จินตนาการเลยว่า14 พฤศจิกา63ตีประมาณกลางพฤศจิกา63ไปจนถึงสิ้นเดือนมีนาคม64ถ้าหากเกิดเหตุที่มันกระทบต่อเงินทุนสำรอง ต่อเงินเดือนต่อรายได้ต่อชีวิตความเป็นอยู่ เอาพูดง่ายๆถ้าวันนี้ไม่ได้ทำงานนี้แล้วเนี่ย จะไปทำงานอะไร จะไปอยู่ที่ไหน จะมีธุรกิจอะไร ส่วนหนึ่งที่พวกเรา เตรียมตัวได้แล้วก็เตรียมตัวส่วนหนึ่งที่ พวกเรารู้ดวงก่อนเราก็สามารถที่จะ ได้ รู้ทางหนีทีไล่ แต่ที่แน่มันต้องเจอการเปลี่ยนแปลงอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้ว อันนี้คือคำเตือนของอาจารย์แล้วเราก็ ต้องเตรียมตัวเนาะ ถ้าเกิดว่าสามารถประคับประคองไปได้ เรื่องที่จะเป็นรางวัลเข้ามาในชีวิตเราก็คือชื่อเสียง การมีรายได้เพิ่มขึ้นคือการถูกบังคับให้ปรับเปลี่ยนมันย่อมนำมาซึ่งการเปลี่ยนและเราเนี่ย เปลี่ยนแล้วมีโอกาสที่จะเป็นไปในทางที่ดี ดังนั้นอาจารย์ไม่ได้บอกดวงไม่ดีนะอาจารย์บอกว่าดวงถูกบังคับให้ปรับเปลี่ยน และถูกบังคับให้มีแผนสำรอง เมื่อปรับเปลี่ยนแล้วเนี่ยมันจึงจะฮึดจะดีขึ้น ดังนั้นเป็นโอกาสที่ดี ที่เราจะได้รู้แล้วก็เตรียมตัว อย่างไรก็ตามในช่วงระหว่างนี้เป็นโชคดีของเราวันที่ 30 พฤศจิกายน เป็นวันจันทร์ซ้อนจันทร์เป็นวันที่ฤกษ์พิธีกรรมที่ดีที่สุดครั้งสุดท้ายของปี 2563 อาจารย์จะครอบเศียรพระลักษณ์หน้าทอง เพื่อประจุพลังเมตตาเงินทองเข้ามาให้พวกเราฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะ ใครที่สามารถเดินทางมาที่ศูนย์วัตถุมงคลมหามนตรานครปฐมได้ มาพบกัน 30 พฤศจิกายน 2563 พิธีกรรม จันทร์ซ้อนจันทร์มหาสิริมงคล